เจอกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่าง AS โรม่าเจอกับโตริโน่ครับ นัดเจอกันที่ศึกกันโซเซเรียอาประจำวันที่ 18 ธันวาคม เวลา 2:45 นาทีครับ มาที่เจ้าบ้านอย่าง AS โรม่ากันก่อนเลยครับ top form สุดๆครับ ปล่อย skill พังประตูคู่แข่งเป็นว่าเล่น ใครเจอกับพวกเขาตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าต้องระวังตัวให้ดี ไม่งั้นมีหวังพังไม่เป็นท่าแน่นอนครับ มาที่ทีมเยือนอย่างโตริโน่นะครับสวนทางกับเจ้าบ้านผลงานนี่มีแต่จะดิ่งลง พาทีมโผล่ไปอยู่ในโซนตกชั้น ฟอร์มก็หืดจับเทียบไม่ติดเลยครับกับ AS โรม่าในตอนนี้นี่ เกมนี้โตริโน่ไม่น่ารอดครับ เกมนี้มองแล้ว AS โรม่ามาแน่นอนครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆ เพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ